ผอ.รมน.ภาค 4 ส่วนหน้านะคะเข้าหารือกับส่วนราชการ และเยี่ยมชมศูนย์แรกรับ CBTx นะคะในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ ที่ศูนย์แรกรับ CBTx หมู่ 5 บ้านบ่อโต๊ะคงตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะพลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะเดินทางไปหารือกับส่วนราชการ พร้อมกับเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และก็ติดตามการดำเนินงานโครงการบำบัดฟื้นฟู โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งเกิดขึ้นจากชุมชน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ส่วนราชการและก็ประชาชนในชุมชนร่วมกันขับเคลื่อน การบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด ในรูปแบบชุมชนบำบัดแก้ไขปัญหายาเสพติด หรือชื่อย่อคือ CBTx โอกาสนี้นะคะทางรองแม่ทัพภาคที่ 4 ได้ร่วมรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงาน และก็ขับเคลื่อนโครงการ โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะ และก็ได้กล่าวว่า ยาเสพติดถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไข เพราะเป็นปัจจัยในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมกล่าวค่ะว่าควรขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรม และได้ขอบคุณผู้นำชุมชนและก็ทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา โดยบอกว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายสำคัญของแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะ พร้อมกันนี้ยังมีการมอบเกียรติบัตรแก่ครอบครัวสีขาวจำนวน 30 ครอบครัวอีกด้วย สำหรับแนวคิด CBTx นะคะหรือการปฏิบัติการขับเคลื่อนของชุมชนเพื่อร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นกระบวนการบำบัดฟื้นฟูที่ทำได้ในชุมชน ซึ่งจะมีการคัดกรองผู้เสพแบ่งออกเป็น 3 ระดับ คือผู้ใช้นะคะผู้เสพและก็ผู้ติด โดยในส่วนของผู้ติดนะคะที่มีปัญหาด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต ต้องส่งต่อสถานพยาบาลเพื่อดูแลอย่างเหมาะสม ตามสภาพปัญหาของผู้ป่วย เป็นการดูแลผู้ใช้ยาเสพติดให้ได้รับการฟื้นฟูไกลบ้าน หรือภายในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการฟื้นฟูทางการแพทย์และก็สังคมโดยใช้ศักยภาพ และความร่วมมือของคนในชุมชนเป็นหลัก ตามบริบทและก็วิถีของชุมชนนั้นๆ โดยมีแนวทางการดำเนินงานให้ผู้เข้าร่วมโครงการในพื้นที่นะคะได้ฟื้นฟูทั้งทางร่างกายจิตใจและสังคม ที่สำคัญคือการอยู่ร่วมกันได้กับคนในชุมชนได้อย่างปกติสุขค่ะ